สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คลิปนี้นะคะ ดวงการงาน การเงินโชคลาภ และก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะเราจะได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราให้ดีที่สุด จัดการได้เต็มความสามารถนะคะ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เนื่องจากเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ เราก็ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ของชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานนะ ต้องบอกว่าบางท่านนะคะ หนักๆหน่อยตกงานนะ ก็เป็นช่วงที่รองาน แต่ว่าสบายใจในระดับหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับว่าสุขภาพจิตเราดีนะ บางทีอาจจะเริ่มมีข่าวคราวดีๆขึ้นมานะคะ ท่านที่ยังมีงานทำนะ ยังเปิดกิจการอยู่ งานไม่เยอะนะ งานไม่เยอะ มันเป็นช่วงของการ แต่ว่าต้องบอกว่าสุขภาพจิตคุณดีจริงๆนะคะ เราไม่ได้มีเรื่องที่จะต้องกังวลมากจนเกินไป อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังวางแผนงาน วางแผนชีวิต วางแผนอนาคต เราก็มีความหวังนะ เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเตรียมการรอลงมืออยู่ เดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงแรกอาจจะดูแบบ <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรอะแบบกึกกึกกักกักแบบ <laughs> แบบเหมือนกับสองจิตสองใจ เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะเอายังไง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องกังวลใจ พอเราสองจิตสองใจ มันก็จะมีความกังวลใจว่าฉันจะไปทางซ้ายหรือฉันจะไปทางขวา ฉันจะทำสิ่งนี้ดีไหมหรือจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะ ความช่วยเหลือจากคนรอบข้างมีมาแน่นอนนะคะ จากเพื่อนร่วมงาน จากคนใกล้ชิดนะ หรือแม้กระทั่งจากคนที่เรารู้จักมักจีมักคุ้นนะคะ มีความช่วยเหลืออยู่รอบข้าง กำลังใจก็ดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาของชาวราศีพิจิกอย่างนึงคือบางทีเราคิดมาก เราคิดเยอะ และเรากังวลใจ มันเป็นช่วงที่อ่อนไหว แต่ว่าสิงหาคมอาจจะยังมีเครียด มีกักกดดันบ้างเล็กน้อย แต่ว่ากำลังใจจากคนรอบข้าง แล้วตัวคุณเองคุณอาจจะมีการเตรียมพร้อมสำหรับการที่จะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงรอบๆข้างนะคะ มันต้องปรับเปลี่ยนนะคะนะ มันมี Temperance ขึ้นมาด้วย ไม่ว่าคุณอยากปรับหรือไม่ปรับ คุณก็ต้องปรับ เพราะว่าเมื่อปรับแล้วนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะคืบหน้า มันจะก้าวหน้าไปได้ นะ ดังนั้นงานจะก้าวต่อไปได้ เราต้องมีการปรับตัวค่ะ ปรับตัวในทุกเรื่องนะคะ แม่หมออาจจะไม่รู้แหละว่าว่ามันรายละเอียดยังไงก็ตามแต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว คิดแบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าสถานการณ์รอบข้างในเกี่ยวที่มันมีผลกับการงานของเรา มันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด ปรับเปลี่ยนอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเราจะมาทำแบบเดิมๆ คิดแบบเดิมๆไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องปรับ ปรับแล้วดีไหม ปรับแล้วดีแน่นอนนะคะ อยากที่จะแนะนำว่าอย่าคิดมากคิดเยอะ หรืออย่าคิดในแง่มุมที่มันเป็นลบ บางทีสถานการณ์เรารู้แหละว่ามันก็สถานการณ์มันไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็มีปัญหาหมด ทีนี้ถ้าเราเข้มแข็ง ถ้าเราคิดในแง่มุมที่เป็นบวก แล้วก็พยายามจัดการไปนะ พยายามปรับตัวไป ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ งานอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่าเอาตัวรอดได้นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของการเงินนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ ที่คิดว่าจะได้เยอะมันกลับได้ไม่ค่อยเยอะก็ทำให้คุณหงุดหงิดพอสมควรนะในขณะเดียวกันรายจ่ายบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะจ่ายมันก็ดูเหมือนกับเอ้ยอันนี้ก็ต้องจ่ายหรืออันนี้ก็ต้องจ่าย มันเป็นช่วงเวลาที่ณตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะต้องจัดแจงนู่นนี่นั่น แต่ถามว่าอาวุธครบมือไหมอาวุธครบมือแหละตัวคุณพร้อมนะคะ คุณไม่ใช่คนที่จะมายอมแพ้อะไรง่ายๆแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันน่าหงุดหงิดใจในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ทีนี้การเงินในเดือนสิงหาคมนะคะ โอ้ย มีทั้งช่วงที่แบบว่าดีมากๆ แล้วก็มีช่วงที่กังวลใจนะคะ แม่หมอมองว่าไพ่ที่เป็นลบมีอย่างเดียวค่ะ คือ3ดาบนะ ต้องบอกว่า3ดาบคืออะไร 3ดาบคือสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ดีเท่าที่หวัง มีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจเหมือนตอนนี้แหละ <laughs> คือมันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์เราก็ได้นะคะ พอเราคาดหวังเยอะนะ มันก็เลยกลายเป็นแบบพอมันผิดไปจากที่เราคาดหวังหน่อยก็เลยหงุดหงิดรำคาญใจโมโหนะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นอาการแบบเหมือนเราไปติดต่อโน่นนี่นั่นแล้วมันติดติดขัดขัดนะคะ แต่ว่ามันจะมีลู่ทางใหม่ๆในการทำเงินทำทองเข้ามาแน่นอนค่ะ มันมี The World ด้วยนะคะ เงินเข้ามากขึ้นกว่าตอนนี้นะ รายรับมากขึ้น ช่องทางที่คุณจะทำมาหากินมันจะมีมากขึ้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะคะ งานออนไลน์ งานเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยี งานเกี่ยวกับความทันสมัยต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยจะได้เงินเข้ามาดีมาก แล้วมันจะมีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วย เงินฟลุกๆคือเงินที่เราไม่ต้องเหนื่อย แล้วคิดว่ามันได้ไม่เยอะแต่มันได้เยอะนะ เรียกได้ว่าคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ มีใช้มีจ่ายสบายมาก แล้วยังมั่นคงดีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าอยากที่จะแนะนำว่าเราต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะ ต้องรัดเข็มขัด ใครที่คิดว่าเอ้ยฉันจะขยับขยายงานนะ อยากได้เงินมากขึ้นเดี๋ยวจะขยายงานจะเอาเงินไปลงทุน น้อยๆก่อนนะคะ น้อยๆก่อนนะ มันมี6เหรียญ มันมี4เหรียญนะ บ่งบอกถึงว่าบางทีเราต้องดูความคุ้มค่าของรายจ่าย ความคุ้มค่าของการลงทุนด้วย อยากให้เก็บเงินสดเอาไว้ก่อน นะ ถ้าสมมติจะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาขอยืมเงินคุณ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องบอกว่า พิจารณาดีอย่าให้เงินสดเราขาดมือนะ ไม่ใช่ไปช่วยคนอื่นแล้วเราเดือดร้อน ทีนี้ในกรณีของชาวราศีพิจิกที่คุณไปอาจจะไปยื่นเรื่องเดี๋ยวรอข่าวเรื่องของการกู้ยืมเงินจากธนาคารอยู่ประมาณเนี้ย มีโอกาสจะได้รับข่าวดี มีโอกาสที่ จะมีคนสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แล้วก็โอเค เรื่องของการกู้ยืมเงินน่าจะได้สมปรารถนานะคะในช่วงสิงหาคม แต่ต้องระมัดระวังว่าเมื่อคุณได้มาแล้ว กู้เงินออกมาได้แล้วเงินจะเอาไปลงทุนทำอย่างไรเท่าไหร่ให้วางแผนดีๆ บางท่านโอเคละเรากู้ยืมเงินมาเพื่อประคับประคองกิจการหรือเพื่อมาลงทุนเพิ่มบางอย่างเพื่อให้ได้เงินมันมากขึ้น นะคะ น้อยๆหน่อยนะคะไม่ใช่ว่ากู้เยอะใช้เยอะไม่แบบนั้นนะคะเราต้องพิจารณาเรื่องเงินทุนให้ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดี โดยรวมมีแค่สิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบเรื่องของการงานกับการเงินเงินเด่นกว่าเยอะนะคะนะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะก็จะมีแบบ เงินพิเศษเงินช่วยเหลือ พวกคอมมิชชั่นต่างๆนานาหรือเงินโบนัสเงินช่วยเหลือพิเศษพวกนี้มาเติมนะคะแล้วคุณก็จะไม่ได้เดือดร้อนแต่ว่าบางทีไอ้ที่มาเยอะๆเราอาจจะคาดหวังว่ามันจะเยอะมากกว่านี้แต่เอ๊ะได้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภบ้างค่ะ โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะแม้จะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ด้วยความที่ เงินมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะเพราะฉะนั้นแม่หมอก็ยังมีความหวังว่าชาวราศีพิจิกอาจจะมีถูกลอตเตอรี่บ้างนะคะมีเงินที่จากการเสี่ยงโชคได้บ้างเนาะเราก็มองในแง่ดีไว้ก่อนแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะยังคงแนะนำว่าเมื่อเราทำงานเยอะเราทำงานหนักนะคะเงินมันย่อมมาจากทางนั้นหวังโชคลาภทางนั้นดีกว่าส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคมันก็เป็นเรื่องความหวังเล็กๆน้อยๆนะความหวังเล็กๆน้อยๆก็พอให้ได้ลุ้นนะคะ นะในเรื่องของลอตเตอรี่นะคะซื้อช่วงเดินทางดีที่สุดนะยิ่งคุณเดินทางไกลนะคะหรืออาจจะไปติดต่องานหรือเดินทางเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ซื้อช่วงที่เดินทางนะคะน่าจะโดดเด่นมากที่สุดนะหรือบางทีตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าคนใกล้ชิดของเรานะคะเขาดวงดีๆเราก็ฝากเขาซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะนะก็ไม่มีอะไรมากนะคะคือดวงเงินเราคล่องตัวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะดูดีไปด้วยเนาะ มา ความรักกันบ้างค่ะคนโสดพิจิกนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยสนใจใครเลยคนโสดราศีพิจิกคุณก็อยู่ของคุณแบบนี้ใช้ชีวิตของเราไปนะทำมาหากินของเราไปไม่ค่อยจะสนใจผู้คนอาจจะไม่เปิดใจหรือบางทีคุณรู้ว่ามีคนสนใจคุณแต่คุณก็ไม่อยากสนใจมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้สิงหาคมอุ้ยมีทั้งไพ่อัศวินมีทั้งไพ่ราชานะคะนั่นหมายความว่ามีคนเข้ามาคุยแน่นอนนะคะสาวๆพิจิกมีโอกาสที่จะมีคนมาคุยแน่อาจจะมากกว่า1คนนะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะมีโอกาสที่จะมากกว่า1คนส่วนหนุ่มๆชาวราศีพิจิกนะคะคุณก็วุ่นวายกับเรื่องของการทำงานแหละแต่ว่ามันก็ยังมีสาวๆมาให้พูดให้คุยบ้างนะอาจจะมาทางสายงานนะคะเด่นๆเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณเป็นหญิงหรือชายมีโอกาสเข้ามาพูดคุย อาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะทีนี้ต้องบอกว่าแล้วจะมีการพัฒนาไหมไพ่มันค่อนข้างนิ่งอะค่ะถ้าจะพัฒนาก็พัฒนาในเรื่องของความรู้สึกนิดนึง นิดคือรู้สึกเหมือนกับว่า คนนี้ก็ถูกใจ คนนี้ก็ชอบ แต่ว่าถ้าจะให้สานสัมพันธ์ถึงขั้นแฟนยัง นะไพ่ยังออกแนวนิ่งๆ แต่ว่าก็เริ่มมองอนาคตและเริ่มคิดว่าเราก็ชอบเขานะ ถ้าคุยไปเรื่อยๆ ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแบบนั้นล่ะค่ะ คุยไปเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มันปัญหามันอยู่ที่ว่าบางทีเราอาจจะไม่สนใจด้วย คุณค่อนข้างที่จะอืดๆเอื่อยๆกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณชอบที่จะอยู่คนเดียวนะคะ หรือบางท่านอาจจะวุ่นวายใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆกับอดีตอยู่ อันนี้ก็เป็นไปได้ คือบางทีก็ขอสลัดอดีตขอให้ลืมคนเก่าก่อนค่อยว่ากันในเรื่องของคนใหม่ๆนะคะ มันออกอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่า หรือบางทีอาจจะเป็นในอีกบางมุมที่ว่าคนที่เข้ามาคุยมันเหมือนกับก็ยังไม่ได้ถูกใจเราสักเท่าไหร่ แล้วเราก็ยังไม่พร้อม ก็คุยไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่ามีคนเข้ามานะคะ แต่เรายังนิ่งแล้วเรายังโฟกัสเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ การหาเงินหาทองอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรัก ก็เลยต้องคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่ความมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ประเด็นแรกนะคะ คือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วของคุณเนี่ยมันมีเรื่องคาใจอยู่นะ ไม่คุณหึงแฟนก็แฟนหึงคุณ <laughs> มันเป็นอะไรที่บางทีมันไม่ได้ดั่งใจ แต่เหมือนกับพยายามประคองกันอยู่ แต่ใจอะรู้สึกว่าทำไมมันไม่ได้ดั่งใจ มีเรื่องโมโห มีเรื่องไม่พอใจ แต่อาจจะกำลังแบบ พยายามอดทน พยายามอดทน ฉันจะพยายามไม่สนใจ มันจะเป็นในลักษณะนั้น สิงหาคมค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วของคุณนะคะ มีเรื่องของระยะห่างแน่นอนค่ะ สิงหาคมนะ อาจจะด้วยเรื่องของการทำงาน หรือใครบางคนต้องเดินทางไปนู่นมานี่อยู่บ่อยๆนะคะ มีเรื่องระยะห่าง โอกาสทะเลาะมีไหม มีเหมือนกันนะคะ โอกาสทะเลาะมีเหมือนกัน แต่แม่หมอมองว่าพอคุณทะเลาะกันปุ๊บนะ ก็จะได้ปรับความเข้าใจอยู่ดีค่ะนะ มีการพูดคุยกันค่อนข้างดีนะ คือถ้าจะให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้น ควรจะต้องพยายามที่จะ ยอมรับ อิสรภาพของแต่ละคน เช่น บางทีแฟนเราไปทำงาน เราก็ต้องปล่อยให้เขามีอิสระนะ เขาอาจจะอยู่กับเพื่อน อาจจะไปทำงาน คือเราไม่ต้อง ไปตามจิกเขานะคะ หรือบางทีคุณอาจจะโดนแฟนตามจิกก็ได้นะ แต่อันนี้ขอพูดประเด็นนี้ละกันนะคะ คือบางทีเขาไปทำงานไกลหูไกลตาเรา บางทีเราถาม อันนี้ต้องทักมานะ ช่วงเวลานี้เวลานี้ต้องคุย ต้องวิดีโอคอล ต้องอย่างงู้นอย่างนี้ มันอาจจะเป็นประเด็นให้ มีความขัดแย้ง มีการทะเลาะกันได้นะ เพราะอาจจะด้วยความหึงหวง ความไม่ไว้วางใจกันนะคะ แม่หมอมองว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ต้องการอิสระ เขาก็มีโลกส่วนตัวของเขา มีสังคมของเขานะคะ อยากที่จะให้พยายามเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางตรงนี้บ้าง แต่ถ้ามีเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่ามันค้างคาใจ นะไม่อยากให้เก็บไว้นะคะ พูดคุยกันแล้วก็เคลียร์กันเลย เพราะว่าคุณกับแฟนคุณขอให้คุยกันตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นตั้งแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจ พอรีบคุยรีบเคลียร์ไปแล้วมันจะไม่มีปัญหานะคะ มันจะเคลียร์ได้เข้าใจกันนะเราต้องการอะไรเขาต้องการอะไรนะคะ ช่วยกันคุยช่วยกันเคลียร์แล้วก็ทำเขาเรียกว่าร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาแล้วทุกอย่างจะดีค่ะนะคะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ การที่จะควบคุมซึ่งกันและกัน ทีนี้สำหรับคนที่มีปัญหากันมาอยู่ก่อนนะคะ คือทะเลาะกันแล้วล่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ชาวพิจิก คือคุณกับแฟนคุณนะต้องบอกว่ายังรักยังรู้สึกดีต่อกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณนะ คุณอยากคืนดีมาก อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ ก็พยายามคิดอยู่ พยายามทำใจ พยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะหาวิธีที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เดือนสิงหาคม คิดว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปนะคะ มีโอกาสที่คุณ2คนจะได้ปรับความเข้าใจแน่นอนค่ะ จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะ ไม่เขาติดต่อมาก็เราติดต่อไปนะคะ อันนี้ให้พิจารณาดีๆ แม่หมอรู้สึกว่าบางทีหลายๆท่านนะคะ พอเวลาที่ความสัมพันธ์มีปัญหามักจะเกี่ยง มักจะรอ นะคะ คำถามที่แม่หมอเจอบ่อยๆ คือเขาจะติดต่อมาไหม เขาจะทักมา เขาจะมาขอโทษ เขาจะ กลับมาคืนดีมาปรับความเข้าใจหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะทำอะไรนะคะ ให้ดูว่าเราอยากให้เป็นยังไง เราต้องทำ เราต้องลงมือทำนะ บางทีเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา แล้วก็ไม่ได้คุย เสียจังหวะไปนะคะ มันมีจังหวะดีๆช่วงสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปนะคะนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจ เราทุกข์ใจทำยังไงมันถึงจะหายทุกข์ใจก็คือการพูดคุยนะคะ ติดต่อไปเลย แต่ที่ให้รอสัปดาห์2เพราะอะไร เพราะว่าช่วงสัปดาห์แรกนะคะ แม่หมอมองว่า เราเองเราก็ยังหาทางออกไม่ได้ ยังสองจิตสองใจว่าฉันจะจัดการอย่างไร แฟนคุณก็เช่นเดียวกัน เมื่อเขายังลังเลใจ เมื่อเขายังไม่ได้มีข้อสรุปที่ชัดเจน ต่อให้คุยกันไปมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะคะ เรื่องจังหวะเวลามันสำคัญตรงนี้นะ จังหวะเวลาสัปดาห์ที่2เป็นต้นไปนั่นหมายความว่าเขาอาจจะได้ข้อสรุปให้ตัวเอง เราก็ได้ข้อสรุปให้ตัวเอง พอมาพูดมาคุยกันทุกอย่างมันจะดีค่ะ อุ้ย ใบที่4ก็ยังดีโอเคนะ คือจริงๆมันมี The Tower ขึ้นมาด้วยนะ The Tower ถ้ามองตามหน้าไพ่เลยนี่ก็คือมีโอกาสแตกหัก มีโอกาสเลิกลา มีโอกาสที่แบบว่าจะแก้ไขปัญหาไม่ได้แล้วก็จบกันไปนะคะ แต่ทีเนี้ยไพ่ประกอบมันดี แม่หมอก็เลยขออนุญาตมองในแง่ดีนะคะ เพราะว่าคุณสองคนก็ยังชอบกันอะ ความรู้สึกดีก็ยังมีให้กันนะคะ บางทีการที่เราได้พูดได้คุยกัน คุณอาจจะช่วยกันเคลียร์ปัญหานะคะ เคลียร์ปัญหาจนจบสิ้นนะ อาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจบไปเลย แต่ว่าแม่หมอว่าเข้าใจกันมากขึ้นแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณคุยคุณมีปัญหากันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมือที่3 หรือมีปัญหากันด้วยแบบว่า มีตัวแทรกคนอื่น มันอาจจะยังไม่จบเสียทีเดียวนะคะ แต่การพูดคุยของคุณสองคนจะทำให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น เขาเข้าใจคุณมากขึ้น ความสุขมันน่าจะมีมากขึ้น นะเอาเป็นว่าคุยกันดีกว่านะคะโอกาสคุยกันโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอกาสกลับมาพูดคุยกันแบบสนิทสนมมา ใช้คำว่าอะไรอ่ะจะบอกว่าคืนดีเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ว่าปัญหาอาจจะยังมีคาราคาซังบ้างเล็กน้อย นะคะแต่ว่าถ้าเรายอมรับได้แนะนำนิดนึงนะอย่าทะเลาะนะคะ <laughs> อย่าทะเลาะอย่าใช้อารมณ์นะคือ The Tower ขึ้นมาแม่หมอมองว่ามันมีการปะทะคารมมันมีการใช้อารมณ์นะคุณคิดว่ามันต้องแก้แบบนี้เขาก็รู้เขาเข้าใจแต่บางทีเขาอาจจะแฟนคุณอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้แบบทันท่วงทีหรือทันใจคุณแต่ถ้าคุณเข้าใจเขาได้พูดคุยอ๋อฉันเข้าใจเธอโอ้มันเป็นแบบนี้นะแล้วเขาก็จะได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเราจะรอไหมหรืออะไรยังไงนะคะแม่หมอมองว่ามันจะทำให้คุณสองคนนะคะกลับมาพูดคุยกันดีเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะแม้ปัญหาอาจจะยังอยู่แต่ว่ามันก็มีลู่ทางที่จะมีความสุขมากขึ้นอะไรก็ตามแต่การที่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาต้องบอกว่ามันมีปัญหาทุกคู่ไม่มีคู่ไหนที่ไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าเราจะมีความสุขกับปัญหานั้นหรือมีความสุขกับ การที่แบบว่าได้อยู่ร่วมกันได้รอคอยได้ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะเรามีความสุขกับมันได้นะเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ทะเลาะ <laughs> แล้วพยายามเข้าอกเข้าใจกันโอเคค่ะให้กำลังใจชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะลองนำไปประกอบการตัดสินใจไปช่วยในการพิจารณาปัญหาของเรานะคะโอกาสหน้าค่ะมาเช็คดวงมาอัปเดตดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ